เอาละเอาละเปิดไฟในห้องให้สว่าง และนั่งดูห่างจอด้วยล่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการใน Pro Logger ที วี กันอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาอยู่กับ Dragonnest ใน dungeon ใหม่ของเลเวล เก้าสิบ ทั้ง ห้า dungeon นะครับ ก็ จะบอกว่า dungeon เนี้ย เป็น dungeon ของ map ใหม่นะซึ่งอยู่ในเมือง ที่เป็นยามราตรีนี่เองนะครับ ราตรีรา ราตรีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ซึ่งในเมืองก็จะดูสวยงามนะครับตระการตา แต่ว่า รู้สึกว่าทางนี้มันเป็นทางเข้า dungeon ต่อ แต่เขาปิดไว้นะครับ น่าจะเป็นเนื้อเรื่องส่วนต่อไป ตัวนี้ก็ด้วยนะครับ เนี่ย เท่ากับว่าจะมี สองจุดสอง จุดนี้ครับที่ถูกปิดไว้ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ ตรงนี้น่าจะถูกปิดป่ะ ตรงนี้ก็ปิดไว้เหมือนกันนะ แสดงว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่องยาวนะ น่าจะหลาย chapter อยู่เหมือนกันใน patch เก้าสิบ นี้ ถ้าไม่หลาย chapter ก็คงจะเป็น <laughs> ก็คงจะเป็น patch หนึ่งร้อยอ่ะ เออ แต่ไม่น่าจะเป็นไปได้ยากยาก เพราะว่าหนึ่ง patch ไอ้หนึ่งสิบเลเวลมันจะเปลี่ยนแบบใหม่ว่าเออประมาณนั้นนะครับ ก็ช่างมันไป เอามาอยู่ที่ว่าสนใจกับ ห้า dungeon นี้ดีกว่านะครับ ว่า ห้า dungeon นี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ตามไปดูกันเลย ก็ dungeon แรกจะเป็น เป็น <laughs> อะไรวะอ่านไม่ออก <laughs> เป็นน้องหนูอียิปต์ด้วย น้องหนูอียิปต์นะครับ น้องหนูอียิปต์นี่ตัวอะไรเนี่ย น้องช้างเหรอ น้องกบ โอเค ไประดับ master พอรู้สึกอาบิส อาบิสมันไม่น่าจะไหวนะครับ อาบิสเขาสำหรับลงรายวันกันนะ แต่ว่ามันก็ได้ของดีอยู่แต่ลงไม่ได้อะเสียใจ โอเคแล้วเข้ามาใน dungeon นี้แล้วนะครับ ไม่กดข้ามแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นจะเจอกับพวกนี้นะ ซึ่งพวกเนี้ยเราจะตีไม่ได้ครับ มันจะต้องเดินหนีไปตรงนู้นก่อน เนี่ยนะว่าเฮ้ยตามมาตามมาหลอกล่อเป็นเหยื่อล่อ พอเดินมาปุ๊บ อ้าวเรียกเพื่อนเฉยไอ้สัตว์กวนตีนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ นะครับ เพราะว่าบอกได้เลยว่า quest เก้าสิบนั้นวนแบบนี้บ่อยมาก บ่อยมากจำได้ท่าหมดแล้ว นะครับ โอเค แชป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 อืม วียอนเน่นะครับ อืม เนี่ยครับนี่คือจุดเด่นของ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ของ Majesty นะครับ ก็แบบว่า แจ่มอะนะครับ เหมือนเหมือนใช้ skill ได้สองครั้งติดต่อกันนะ ถ้าเราไม่แบบรีบใช้ อี เอ็กซ์ นะครับก็อันนี้คือ skill ปกติ ก็หนึ่ง สอง สามเรียกใช้ อี เอ็กซ์ ปึ๊บนะเท่ากับเราเรียกได้หกลูกเลยนะเว้ยแหลมแมวเลยเจ๋งไปเลยอ่ะแบบโคตรเยี่ยมนะครับ ส่วน ulti นี่ก็แรงหูดับตับแลบทีเดียว เฮ้ย ulti มันแรงขึ้นจริงๆนะ ไอ้ skill ยาดิกิโป้ยนี่ก็แรงนะ คือ แม่งแม่งแรงขึ้นอ่ะยกเว้นยกพื้นอ่ะง่ายๆโอ้ย ยกพื้นนี่เป็น skill ที่ค่อนข้างจะดีอีกนะแต่ว่า ปรับใหม่แบบนี้ก็ก็ผมก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงนะ ยกพื้นจ๋า เอาวะถือว่ายังเอาห้าหลัง ทำไมไม่ตาย ถือว่ายังพอมีความแรงอยู่นะครับก็แรงกันเลยทีเดียว ให้ดิโกไป ตูมนะครับ easy ต่อมาจะเป็นตรงนี้นะครับตรงนี้ซึ่งผมโดนกวนตีนบ่อยมาก เพราะว่า เวลาเราตีอยู่จะมีเขาเรียกว่าหลุมทรายนะครับดูดไป นะ เวลาหลุมทรายดูดเราก็ต้องแบบถูกกักตัว นะครับเราเป็นตัวอันตรายนี่เอง อย่าดีกับโป้ยกันเลย วับ อู้อู้อย่าอย่าเข้าไปกลางวงนะเห็นป่ะบางทีเราเดินเดินอยู่ว่าจู่ๆหลุมทรายมาจากไหนก็ไม่รู้ไง เออ แล้วก็ดูดเราเข้าไปเฉย เป็น feeling ที่ค่อนข้างจะหงุดหงิดนะเดินปกติอยู่ดีๆดูดกูไปทำไม โอ้โหกำลังใช้ skill อยู่ด้วยชัดเลย รอ อืมยากิยากิ แพ้เข้าไป อืมตายเหอะ กาวิติบรกาวิติบรกาวิติบรกันเลย แล้วก็จะเจอบอส เขาเรียกว่าตัวอะไรอนูบิชไม่ใช่ไม่ใช่บิชนั้นอนูบิชอนูบิดดิเออบิสโอ้ช่างแม่งเถอะครับ นึกไม่ออกแล้วมันเรียกว่าตัวอะไรดีวะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้ แน่จริงอย่าหายตัวดิไม่ใจเลยอ่ะ ตายครับจังหวะนี้มีตายอย่างเดียวแล้วครับ ไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย เก็บ เย่ สี่นาทีนะดันนี้ ต่อมาก็จะเป็น dungeon ที่สองนะครับ ซึ่งเป็นเมือง ยอมยอม เฮ้ย แต่ว่า map map พวกนี้ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่เท่า map แรก map แรกนี้ คือแบบ วนเยอะมาก อืม map นี้มี quest เราด้วยครับ จำจะดำจำว้าวระบาดนาวเลย ทางไหนวะ เดี๋ยวนะ อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ ลืม ดูดิ เป็นไปได้ไงวะ นั่งล่างนั่งล่างเล่นอยู่เอาลืม เอ้า โอเค บิยอนเน่ นี่ มันก็ด่านอาลีบาบาในเทลเลยครับ ไหนวะ โดดลงอ่ะ ชึบ หีบ มาแล้วเข้ามาแล้ว อืม บิยอนเน่ อ้าว นี่บิยอนนี่บิยอนนี่บิยอนนี่ อ้าว ไม่ทันนะ โอ้ อืม จอบดอห้าจอบดอจอ จอบดอ อ้าว แชะ ยุ่งยากจังเลยครับแบบนี้ อืม ดูไม่ได้ด้วย เสียใจ โอ้โห เอ้า อันติ ถูกขัด อุบ้า มันสามารถขัดอันติเราได้เลยครับ แสดงว่ามันเป็น monster ที่ชนแล้วล้มอย่างง่ายดาย ทางไหนวะ อันนี้คือถังเหล้านะครับถ้าเราไปตีนะเราจะเกิดอาการมึนเมาเล็กน้อย นั่นช้างจริงด้วยครับ แล้วจะเป็นแมงมอส แมงมอสหรือเปล่าโอ้เมาโอ้ยพลามัว เจ้าทำข้าเมา โอ้โอ้ เมาเลยเมาเลยทีนี้ภาพเบลอเลย อย่างน้อยยกพื้นเราก็ยังพอประทังชีวิตเราได้อยู่อืมไม่ได้เก๊หรอก ชแรป หันมาแล้วเย้ ได้เพจเก้าสิบเหรอเก้าสิบเปล่าโอ้แปดสิบ โอ้ไม่ใจเลยอะ สี่นาทีตรงเดทเลยครับ ก็มาดันที่สามต่อเลยนะครับดันนี้ นะครับดันน้องกบเอาแล้วกด skill ผิดตั้งแต่เริ่มเลยเป็นลางที่ดีจริงๆ ไนเทลเรเซอร์ อืม ฟูริจิกฟูริจิก ตัวเดียวนี่ถึงกับเอาหินทับเลยเหรอ โหดร้ายโหดร้ายมากๆ จำใจดำจำว้างจริง ทำไมจู่ๆมันวิ่งไววะไปได้บัฟอะไรมาอ๋อใส่ฮิวตัวเมื่อกี้แน่เลย แชปแชป อืม ถ่ายเถอะ ถังเหล้านะถังเหล้าก็เมา กรูก็เมาเหมือนกันนะจ๊ะ หนึ่งสองสามวาร์ปแปลงหน้ายิงหนึ่งครั้งแล้วไม่ได้นะไม่ติด อืม วาร์ปไปแล้วก็ยกตรงนี้เลยถังลงถังเหล้าอะไรเก็บหมด เบลอไปสิครับเบลอไปสิโอ้พระเจ้าช่วย ว่าไงครับพี่น้องภาพมาแล้วแชปแชปแชป แชปเอ้า กำลังจะใช้คอมโบต่อ เปิดฟูลเซตสื่อเฉย อะไรยิงใส่ใครวะ ข้างหลังมีตัวหนึ่ง ในมินิแมปได้กล่าวไว้ แชะ Gravity Pro บิยอนเน่ อ่า อ่า นี่แน่ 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 ตายเหอะ ข้ามาแล้ว อันนี้ ออกมาปล่อยพลังลมนะครับ ปล่อยลมปราณ แล้วก็เสยผม มึงมีผมให้เสยด้วยเหรอวะ ทำไมต้องทำมือแบบเสยผมขึ้นน่ะ บอสมาแล้วครับ น้องกบ ตัวอะไรวะ ใช่กบเหรอวะ ไม่รู้ละ จังหวะนี้ อืม โอ้ โอ้โย โอ้เย่ ไม่ ไม่บียอนด้วยครับจังหวะนี้ เพียวๆเลย แสงไร แสงอะไร แสงอะไร รู้อยู่ข้างหน้า รู้นะว่าอยู่ข้างหน้า ไม่ต้องมาแสง จะแสงทำไม เย่ เฮ้ย โอ้ ใจดันตาย ดันนี้ใช้เวลาไป สามนาทียี่สิบเจ็ด วินะครับ ก็ไปดันต่อไปกันเลย ก็มาถึงดันเจี้ยนที่สี่แล้วนะครับ เมื่อกี้พูดห้าไปเปล่าวะ ลืมแล้วเฮ้ย โอ้ความจำผมนี่เป็นโปรเลยทีเดียวเชียว อ้อดันนี้นะครับ หากมันจะมีบ้านอยู่ข้างๆเนี่ย ถ้าเราไปตีมันจะปล่อยปล่อยพวกมันออกมาแล้วนะว่าแบบ จะทำให้พวกมันออกมาจากบ้านนะ ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ใช้ skill ดูดไปทีเดียวก็แม่งแม่งก็แตกหมดเลยสองด้าน นะครับ ก็ไป go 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 yeah go yeah โอ้โห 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 ping โอ้ โอ้ frame rate ตก โอ้ โอ้ โดนแล้วแล้ว หนึ่งโอ้ ก็จะได้ก็จะทันด้วยครับ เราสามารถใช้ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ได้อย่าง คล่องแคล่ว ตายเหอะ ดูดเข้าไป เยี่ยม อืม ค่อยค่าง่ายขึ้นเยอะเลย อืมฮึฮึ สวัสดีชาวนินจา โอ้ยพัดลมพัดลมพัดลม แหมใครเขาเปิดพัดลมแรงขนาดนี้เนี่ย พัดลมขนาดนี้น่าจะมาติดตั้งในประเทศไทยนะครับ ร้อนมากช่วงบ่าย ไม่ใช่พัดลมนี่หว่ามันกังหันลม เอ้ยแต่เนี่ยพัดลมหรือพัดกังหันวะ กังหันหรือพัดลมวะเนี่ย ใบพัดนี่พัดลมชัดๆเลยนะ เป็นลูกบอลเรียงยาวติดต่อกันหกลูกนะครับแจ่มแมวจริงๆเลย โอ้โอ้โอ้ ทำอย่างกับเสียงไอแอชลีย์ตายแอชลีย์ไม่ได้ตายนี่เสียงอะไรวะลีออนลีออนเอสเคนเนดีใน Resident Evil สี่ โอ้ นี่พยายามโจมอย่างเลย Gravity Bro ทางนี้ อ้าว อ้าว อ้าวทางไหนวะ ก็ทางนี้ไม่ใช่เหรอ ปะโท ท่านผู้ชมอาจจะงงนะว่าเก้าสิบมาได้ไงไม่เคยลงดันนี้นะครับ คือแบบ ไม่ค่อยมาดันเนี้ย quest แม่งไม่ค่อยมีอ่ะ ไม่ค่อยมีมาถึงนี่นะ อยู่แค่ตัวเด็กตอนต้นแล้วก็ออกเลย โอเค มาต่อย่อ ตายเอ้าโหถึกถึกถึก เอ้าไม่โดนด้วย ยากิยากิ อืม อี เอฟ เฮ้ยอาปาก้าโอ้โอ้ชิตโอ้ชิตอาปาก้าโอ้เอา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  อย่าว่าแต่เราโดนนะมันก็โดนด้วยครับแสดงว่าอย่าไปตีกงให้อาปาก้าออกมานะอาปาก้าออกมาแล้วมันจะชนแหลกอืม หรือมันตีไม่ได้แล้ววะ อ๋อตีไม่ได้แล้วเหรอ ไม่เป็นไร อืมแวะไปแฉลบหน่อย อันแน่อะไรอะไรมองออกง่ายมองออกง่ายเกินนี่เป็นไง งงสิมึงงงสิ อืม อะไรอะไร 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 งงงงเอางงงงงง จบไปหนึ่งดันแล้วนะครับซึ่งอัลปาก้าก็เหยียบเหยียบเหยียบผมเละเลยนะ <laughs> ให้เกียรติกูหน่อยก็ได้กูคือนักรบนะเว้ย โอเคเดี๋ยวไปดันสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับก็ ข้ามไปเลย สวัสดีครับก็มากับดันสุดท้ายกันนะฮะ จะสวัสดีแล้วสวัสดีทำไมวะ อืม สวัสดีเจ้าพวก assassin ยังดีนะที่มันหัดดีไซน์ monster ใหม่ๆให้เราได้ตีบ้างนะครับ ไม่ใช่จับย้อมสีอย่างเดียวนะเฮ้ยแต่ ผ่านๆมาก็ย้อมสีเยอะแล้วนี่หว่าเออ พังทลายกำแพงอย่ากีกระแทะ อ้าว ว้าวเลยทีนี้ monster ไม่รวมเป็นกลุ่มเดียว อืมยากิยากิ อีกหนึ่งสับ มียองเน่ อืม หมดเป้าหมดเป้าไม่หมดไม่หมดทีหนึ่งที อีกหนึ่งตุ้ม นายเทลเลเซอร์ โอเค ตายก็ดีก็ดีตายก็ดี ตอกแตกตอกแตกตอกแตก ยาดิกิโปย โปย ยูดาจิกันเลยทีเดียว เออเออ หนึ่งสองเอ้าเอ้าก็จะก็จะแล้วลุยต่อเลยสกัด skill กูทำไมเพื่ออะไร โดดสับหัวหนึ่งที go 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 นั่น monster สาว monster สาวหัวใจเกินร้อยก่อนหน้านี้เจอแล้วปะวะ นายเทลเลเซอร์อืมหนึ่งอืมอืมล้มล้มล้มถึงกับ ลงไปนอน อันนี้แท่งสารเคมีทั้งสี่ แชปแฉลบแฉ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 บ นั่น โอ้โหเงาดำ นั่น หนึ่งสองสามถอยหลังยิงหนึ่งที่ปล่อยอีกหนึ่งดอก โอ้ยลนลนอุ้ยอุ้ยเจ็บกันละสิ แหมได้ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ มานี่แบบ เหมือนได้ skill ติดกัน สองอันเลยนะล้มใน พี วี พี นี่โดนสอง combo แน่นอน ลองกันเสียงหลงกันเลย แชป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  ร้องอะไรขนาดนั้นวะ อ๋อ อืม ยาดิกิโปย กะแล้วว่าเจ้าต้องมา นูน เดี๋ยวก็มา หนึ่งสองสามยิง ปึ๊บ อืม โฮลิจิก โฮลิโฮลิจิตเปลี่ยนมาดีกว่าโฮลิชิต มันจะซ้ำกับพาปะวะ บอสแล้วครับจังหวะนี้อืมปิดประตูนะใส่กรอน บอสมาก็ดีแล้ว อืมอืม พร้อมค้างกันเลยเมื่อกี้ นะครับเงียบเงียบเงียบปกติเราจะอะไร Beyond แล้วสวิตช์รัวๆมันถึงคราวเปลี่ยนยุคสมัยแล้วครับ มันหมดยุคของ Switch Gravity แล้วนะครับวันนี้จะเป็นยุคของ Triple Op นะครับ เมื่อก่อนอะไรวะ Beyond แล้ว Switch Gravity กดหัว Switch Gravity กดหัวเดี๋ยวนี้เหรอเปลี่ยนหมดแล้วมันหมดยุคกดหัวแล้ว กดหัวยกพื้นหมดแล้วนี่มันต้อง Triple Op รัวๆเลย โอเคแล้วก็จบกันไปแล้วกับห้า dungeon ใหม่นะครับไงก็แต่ถ้ามี dungeon ใหม่มาก็จะมาเล่นรีวิวให้อีกเรื่อยๆนะครับห้า dungeon นี้ก็เอาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าว่ามีอะไรอัปเดตก็ค่อยเจอกันนะครับโอ้ยรัวไปไหนเนี่ยบ๊ายบาย